วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้กำหนดเป็นวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เป็นวันสำคัญของคณะลูกเสือแห่งชาติ ตลอดจนพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องจากพระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์กว้างไกล จึงทรงตั้งกองเสือป่า และนำเยาวชนมาฝึกอบรมตามหลักวิชาการทหาร เพื่อเป็นกำลังสำรองในการป้องกันประเทศ และทรงปลูกฝังให้ประชาชนมีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ต่อมาจึงได้ทรงตั้งกองลูกเสือ และมีพระราชประสงค์ ให้นำกิจการลูกเสือไปเผยแพร่ตามโรงเรียนต่อไป ข้อมูลประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเสือป่าของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สามารถศึกษาได้ที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ ซึ่งได้รวบรวมไว้ในเอกสารกรมราชเลขาธิการ รัชกาลที่หก และภาพถ่ายชุด หอพระสมุดวชิรญาณ และจัดเก็บรักษาให้เป็นหลักฐานสำคัญของประเทศ เพื่อการค้นคว้าสืบไป